สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้ก็มาทำความสะอาดให้พี่นิ้งหน่องอีกวันหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เลยนะครับทำความสะอาดให้ ขุดหลุมเป็นบ่อหมดเลยนะครับ พี่นิ้งหน่องนะครับ อาการตกมันก็ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ อีกไม่นานก็จะเข้าไปทำงาน รับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่สวนนงนุชพัทยานะครับ มาเที่ยวได้นะครับ จัดสวนสวยมากนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ แขกก็เยอะทุกวันนะครับ พี่นิ้งหน่องก็ อาการตกมันก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ก็มาทำความสะอาดให้นะครับนี่ ให้หญ้าให้สับปะรดนะครับ ให้กินนะครับ แล้วนะครับ ก็ดู ก่อนนะครับว่า น้ำมันจะไหลอีกหรือเปล่านะครับ ก็ เพิ่งได้ 3-4 วันนี้นะครับ 4 วันนี้นะครับ ที่ไม่ไหลนะครับ ที่ไม่ออกนะครับ ดูก่อนนะครับ แต่ยังไม่เชื่อใจนะครับ ก็ดูไประยะหนึ่งก่อนนะครับ มาปีนี้ตกไวนะครับ ตกไวมากนะครับ ออกลึงเร็วมากนะครับ ตกได้แค่ 2 วันนะครับ ออกลึงเลยนะครับ พี่นิ้งหน่องเรานะครับ ออกทั้งลึงทั้งขมับนะครับ แล้วก็ไหลยาวมา จนได้จนจะสิ้นเดือนเลยนะครับนี่ จะครบเดือนแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับนี่ตกมันนะครับ ชมความหล่อของพี่นิ้งหน่องนะครับ 2-3 วันนี้ก็มา น้องสาหร่ายก็ได้คลอดลูกนะครับ เป็นพ่อพายนะครับโอ้โหเหมือนพ่อเลยนะครับ เหมือนพ่อนิ้งหน่องเลยนะครับ หล่อมากนะครับ สูงยาว ออกมาก็สมบูรณ์นะครับดำสมบูรณ์สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวได้ชมแน่นะครับ รอทำข่าวนะครับ แถลงข่าวนะครับ น่าจะไม่เกิน วันที่ 27-28 นี้นะครับ จะแถลงข่าว ว่าจะ เอาพี่นิ้งหน่องไป ทำข่าวด้วยนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูอาการก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แถลงข่าวช้างออกลูกนะครับ ต้องเอาพ่อเขาไปด้วยนะครับนี่นะครับพ่อนิ้งหน่องนะครับ กับน้องสาลายนะครับ กับทายาทใหม่เป็นพ่อพายนะครับ น้องพายน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรนะครับ รอมาลุ้นดู ชมความหล่อครับสวยมากนะครับ พี่นิ้งหน่องนะครับ งาออกเยอะมากนะครับ เยอะมากครับ ก็ ช้างหลายๆตัวก็เข้าไปทำงานหมดนะครับ เลิกงานประมาณ 5-6 โมงนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ครับ เขาทำงานกันหมดนะครับ เหลือพี่นิ้งหน่องตกมันอยู่ตัวเดียวนะครับนี่ หายดีแล้วก็จะเข้าไปทำงานนะครับ พอควรว่างๆก็ไลฟ์ให้ชมนะครับ ชมโกนนะครับ ดูเจาะหลุมเป็นบ่อหมดนะครับนี่อันนี้ก็ไว้ให้ ตอนร้อนๆนะครับ เปิดน้ำใส่ไว้ให้นะครับ จะได้เล่นโคลนนะครับ มันที่ระบายของเขานะครับ ระบายกับโคลนกับดินดีนะครับ อย่าระบายกับคนนะครับ ไม่ดีนะครับช้างตกมัน นานๆจะได้ถ่ายให้ชมนะครับ ถ้ามีเวลาอย่างนี้ก็จะถ่ายทุกวันทุกวันให้ชมนะครับ พี่นิ้งหน่องนะครับ ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาดูพี่นิ้งหน่องนะครับ เข้ามาดูนะครับ กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มีกำลังใจนะครับไลค์ให้ชมตลอดนะครับ พ่อควรก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ไปหาแต่หญ้ากับสับปะรดให้ช้างนะครับ สับปะรดก็ต้องไปซื้อเขานะครับ ไปขอเขาก็ไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ต้องซื้อนะครับ ค่อยจะได้นะครับ ถ้าแม่ๆท่านไหน มีคะแนนให้ค่าสับปะรดพี่นิ้งหน่องได้นะครับ นี่นะครับโชว์ความหล่อให้หน่อยหน่อย มาแล้วนะครับเนี่ย น่าจะ แถลงข่าวช้างคลอดลูกก็ประมาณวันที่ 27 นะครับ ดูว่าพี่นิ้งหน่องจะเข้าไปไหมนะครับ ถ้าอาการดีก็จะเอาเข้าไปนะครับแถลงข่าวด้วยนะครับ ลองชมนะครับ ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ เดี๋ยวพี่ ควรก็จะไปหาตัดหญ้าก่อนนะครับ ทำความสะอาดอะไรกับช้างเสร็จนะครับ ต้องไปตัดหญ้าตัดอะไรอีกนะครับ ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ